ครับทุกคนพอดีผมเปลี่ยนน้ำบ่อบอลลูนรวมนะครับมีหลายสายพันธุ์นะผมเห็นตัวผู้สองตัวเนี่ยชนกันครับนานๆเห็นทีครับ ปลาบอลลูนชนนะครับ ผู้กับผู้ครับนี่ หมุนติ้วติ้ว ภาพหาดูยากครับ มันมาอยู่ใกล้น้ำอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าพุ่งออกก่อนดีกว่าเห็นไม่ชัดครับ นี่ครับ มันชนกันครับ เออ เออแปลกดีครับ อยู่ดีก็ชนกันครับ เอาละมันเห็นละมันเห็นผมถ่ายแล้วละ มันไม่สนใจแล้ว นี่ เห็นมันวนตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ หัวหาง กัดหางกันหรือเปล่า เอาเอามุมนี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้มันมีแสงไง เอาเอาไอ้ตัวเมียก็มาร่วมด้วยก็มาดูละเฮ้ยอะไรกันวะ ทำอะไรกันมาละ บอลลูนบอลลูน อันนี้บอลลูนทองครับ แต่ตัวเมียไม่ใช่ครับ ตัวเมียเป็นลูกผสมครับเข้ามาดูครับน่ากัดหางครับ เออกัดหางนะครับ การต่อสู้ของมันคือกัดหางครับ มาละมาดูหลายตัวละมาสงสัยมา สังเกตการแล้ว มาเข้ามาห้ามครับ เอาเอาเอา เอาดิ เอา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 มาใกล้กล้องเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยกัดหางกัดหาง ถึงว่าผมห้ามให้มันเลิกกันดีกว่านานครับเฮ้ยอย่าทำอะไรกัน ไอ้โน่นละ เฮ้ยกลับมาหรือเปล่า แยกวงครับแยกวงแล้ว แยกวงแล้วแยกวงแล้วครับ อี เนี่ย นี่พวกนี้นี่ เกเร อยู่ดีว่าดีกัดกันครับ